ครับร้านตะวันไฮโลเทคนะครับ ก็จะมาเสนอสินค้าใหม่หนึ่งตัวนะครับผมนะครับ เป็นสะกิด ลูกขุ่นนะครับส่องไฟผ่านนะครับสำหรับสายใต้นะครับ ที่นิยมใช้กันนะครับผมนะฮะก็มาทดสอบไว้ก็จะมีลูกงานได้สามลูกนะครับ ก็สั่งทำได้นะครับ ขนาดลูกนะครับสี่หุนครึ่งห้าหุนห้าหุนครึ่งนะครับผม อันนี้เป็นลูกแทงหกนะครับ เราจะสั่งเป็นแทงหน้าอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ตามลูกค้าสั่งเลยนะครับผมนะครับ ไปเปิดกล่องครับ นี่นะครับ ก็จะคลิกหน้าหกสามลูกนะครับผม หน้าหกครับ ลูกที่หนึ่งครับ ลูกที่สองครับ ครับแล้วก็ลูกที่สามนะครับ นะครับกล่องจะสั้นยาวนะครับ เป็นรุ่นนี้กล่องตัดก็มีนะครับ ลูกค้าก็แจ้งมาได้เลยนะครับผมนะครับ นี่ครับแล้วเรามาทดสอบกันดูนะครับ ว่าจะส่องไฟผ่านจริงๆไหมนะฮะ ไฟฉายนะครับที่ว่าส่องนี่ครับ นี่ครับ ซูมไปใกล้เลยนะครับ นี่ครับ สวยโคตรสวยโคตรเนียนครับผม ทุกหน้านะครับ นี่เราทุกหน้านะครับผมนะฮะ สวยโคตรเนียนเลยนะครับ นี่นะครับ โคตรสวยโคตรเนียนนะครับผม นะฮะ โคตรเนียนเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้ยพลิกหน้าหกนะครับ ลูกนี้ครับ งานสามลูกเลยนะครับ สั่งทำได้ทุกหน้านะครับ ทุกขนาดนะครับ ที่ลูกค้าต้องการนะครับ หน้าสองครับ หน้าสี่ครับ หน้าหกครับ นี่ครับเครื่องก็สั่นนะครับ นะครับ สวยนะครับ ติดต่อได้นะครับ ร้านตะวันไฮโดรเทคชลบุรีนะครับผม นะครับ ตามเบอร์นี้เลยนะฮะ โอเคนะครับผม ขอบคุณครับ